ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่านะครับเรื่อง เกี่ยวกับพญานาคที่ ประทับ แล้วก็มาเฝ้า พิทักษ์รักษากับ องค์พระธาตุพนม ผู้ที่เฝ้าองค์พระธาตุพนมนี้ต้องแบ่งนะครับออกเป็น3ยุคนะครับ ยุคแรกก็คือยุคของเจ้าเรือน3พระองค์ โดยมี พระเจ้า ธงกว้างหรือพระเจ้าตรงกว้าง แล้วก็พระเจ้าขวาหรือพระเจ้าแสน แล้วก็พระเจ้าซ้าย ที่เป็นมเหสักหลักเมืองที่ คนนครพนมยอมรับนับถือมาตั้งแต่สมัยเริ่มแรกของการสร้างองค์พระธาตุพนม ส่วนยุคที่สองก็จะเป็น ยุคของเทวดา ยุคที่สอง ยุคของเทวดาประมาณ108 องค์นะครับที่มาเฝ้าพิทักษ์รักษาซึ่งมีวิมานเป็นของตัวเอง ถ้าองค์ไหนบุญญาบารมี ใกล้จะหมดแล้ว ถ้ามีสายทานศรัทธาเข้ามา ขอให้ไปเกิดเขาก็จะไปเกิดนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมี บัญชีของลูกพระธาตุคำว่าลูกพระธาตุหมายความว่าพ่อแม่เขามาอธิษฐานกับพระธาตุแล้วก็ได้ ก็เรียกว่าลูกพระธาตุ ส่วนยุคที่สามก็จะเป็นยุคของพญานาค พญานาค7 ตน ที่มาพิทักษ์รักษาองค์พระธาตุพนม แต่วันนี้ก็จะเจาะจง เป็นว่ายุคปัจจุบันก็คือยุคที่พญานาคนะครับ เรื่องราวเหล่านี้ก็คือคนที่ ท่านได้เล่าได้กล่าวไว้ก็คือหลวงพ่อพระธรรมราชานุวัตรนะครับ ซึ่ง เป็น เจ้าวาด ในสมัยนั้นนะครับเจ้าวาดเป็นเจ้าวาดตั้งแต่สมัย พ.ศ. 2400 นะครับ80 ประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง ท่านก็ได้ดำรงตำแหน่ง ตลอดมาท่านก็มีลักษณะพิเศษก็คือถือว่าเป็น ผู้ศึกษาค้นคว้าเรื่องลี้ลับประวัติศาสตร์พื้นบ้านต่างๆจนได้รับสมญานามว่าเป็นนักปราชญ์แห่งลุ่มแม่น้ำโขง ส่วนเรื่องเกี่ยวกับพญานาคเข้ามาประทับทรงท่านได้กล่าวไว้ว่า ฉันนี่เป็นคนชอบค้นคว้า พิสูจน์เรื่องลี้ลับต่างๆอยู่เสมอไม่ค่อยจะเชื่ออะไรง่ายๆ แต่เรื่องพญานาคทั้ง7ตนนี้ที่ ลงมาที่วัดพระธาตุพนมนี้เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ก็เป็นความ เชื่อส่วนบุคคล สำหรับเรื่องพญานาคนี้ เกิดขึ้นภายในหลังจากท่านพ่อตั้งสำนักวิปัสสนากรรมฐาน ได้ประมาณ1 ปี เกิดขึ้นในเวลานะครับประมาณตี 2 เดือน 11 ขึ้น 5 ค่ำ พ.ศ. 2500 คืนนั้นเป็นคืนที่ มีฝนตกหนักมาก แล้วก็ พรำๆนะครับ หลังจากตกหนักแล้วก็มาลินๆอยู่ประมาณสัก 20 กว่านาทีขณะนั้นนะครับท้องฟ้าก็ เสียงร้องดังสนั่นนะครับแผ่นดินสะเทือน นายไกรหวดนี่เป็นคนชาว ธาตุพนมนะครับได้ออกมาลองน้ำฝนอยู่ที่หน้าร้านของตัวเอง แล้วก็ได้เห็นแสงประหลาดนะครับ เป็นลำสีต่างๆเท่าลำตาลนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด7สีพุ่งแหวกอากาศ ซึ่งเป็นเส้นยาว จากทางด้านทิศเหนือพอมองเห็นแต่ไกลๆ ก็จึงร้องเรียกให้ภรรยานะครับมาดูว่าเป็นแสงประหลาดที่มีสีสวยงามและดูไปดูมาก็ เป็นแสงที่น่าสะพรึงกลัวน่าขนลุก พอถึงซุ้มประตู แสงนั้นก็ได้หายเข้าไปในองค์พระธาตุ โดยไม่ได้ ตาฝาดแต่อย่างใดนะครับต่อมาอีก2 วันในคืนวันที่ เขาเรียกว่าวันขึ้น7 ค่ำนะครับเดือนเดียวกัน ท่านพ่อพระธรรมราชานุวัตรก็ได้ให้สามเณรนะครับ นั่งทางในดูเหตุการณ์ว่าแสงประหลาด7สีเท่าลำตานั้นมัน เป็นแสงอะไรที่นายไกรหวดได้เห็น ทำก็เลย นั่งดูนะครับ พอ นั่งไปสักพักก็ได้ เห็นนะครับพญานาค อยู่ลานพระธาตุ มีลำตัวใหญ่เท่าลำตาลงอนแดงนะครับเป็นหน้าสะพรึงกลัว มองเห็นแล้วจนทำให้สามเณรทรัพย์นี่นั่งนิ่งแล้วก็ ยืนงงแล้วก็ประหลาดใจ พันประเดี๋ยวหนึ่งก็ กลายเป็นมานพทั้ง7ตนนะครับ ใส่เครื่องสีต่างๆเรียงกันมายืนต่อหน้าด้วยอากัปกิริยาก้มหน้า สามเณรทรัพย์ก็งงแล้วก็พูดอะไรไม่ออก ทันใดนั้นนะครับมานพผู้เป็นหัวหน้าก็ถามว่า พ่อเณรมีธุระอะไร อย่ากลัวจงบอกมา สามเณรก็ยืนอยู่แล้วก็ไม่ตอบอะไร แล้วก็ตั้งใจว่า จะลุกแล้วก็ กลับกุฏิ แต่พญานาคผู้เป็นหัวหน้าก็พูดขึ้นอีกว่าพ่อเณร จะกลับแล้วหรือยังขอไปด้วย จะไปสนทนากับท่านเจ้าคุณ พอขาดคำเท่านั้นแหละก็ ประทับร่าง สามเณรด้วยอำนาจจิตที่เหนือกว่าสามเณร สามเณรก็พลันรู้สึกวูบไปทันทีสักครู่หนึ่งก็หันมายกมือไหว้ ท่านพ่อพระธรรมราชุธานุวัตรแล้วก็พ้องกับพูดว่าก็สวัสดี ท่านเจ้าคุณหม่อมฉันมาอยู่ที่นี่2 คืนแล้วท่านเจ้าคุณไม่รู้หรือ ไม่แปลกใจสงสัย หลวงพ่อก็เลยถามว่าท่านเป็นใครมาจากไหน เสียงประทับทรงบอกว่า พวกหม่อมฉันเนี่ย เป็นพญานาคที่มาจากสะโนดาตในเทือกเขาหิมาลัย มีนาม พี่เป็นมงคลตามลำดับอริยทรัพย์อันประเสริฐก็คือ หนึ่งก็คือพญาสัทโทนาคราชเป็นประธาน สองก็คือพญาศีลวุฒินาโคสามก็คือพญาหิริ วุฒินาโคสี่ก็คือพญา โอตปปะวุฒินาโคห้าก็คือพญา สัจจะวุฒินาโคหกก็คือพญาจาคะวุฒินาโคแล้วก็ พญาปัญญาเตชะวุฒินาโค ซึ่ง ก็ได้กล่าวให้ หลวงพ่อ ท่านได้ฟัง ทีนี้หลวงพ่อก็เลยถามเรื่องราวต่างๆก็ถามไปว่า ทำไมถึงมาที่นี่มาอะไร ทีนี้ผู้เป็นหัวหน้าก็เลยถามว่า ในสีต่างๆเลยตอบว่าในสีต่างๆที่ ได้เห็นนั้นเป็นสีประจำตัวของหม่อมฉันซึ่ง ตัวหม่อมฉันมีพระนามว่า พญาสัทโทนาคราชเนี่ยที่มี สีน้ำเงินเป็นหัวหน้าหรือเป็นประธาน ส่วนองค์ถัดมาก็คือสีเขียวนิลก็คือพญา ศีลวุฒินาโค องค์สีเขียวอ่อนคือพญาหิริวุฒินาโค องค์สีเหลืองก็คือพญาโอตตัปปะวุฒินาโค สีชมพูก็คือพญาพหุสัจจวุฒินาโค สีแสดก็คือพญาจาควุฒินาโคแล้วก็สีขาวก็คือพญาปัญญาเตชะวุฒินาโค ซึ่ง เป็นพญานาคที่เดินทางมาจาก เทือกเขาหิมาลัยโดย ได้รับ คำสั่งจาก พระอินทาธิราชเจ้าบนสวรรค์ให้มา พิรักษ์รักษาองค์พระธาตุพนม เนื่องจากว่าเทวดาในยุคหลังๆนี้รู้สึกว่าจะไปเกิดบ่อย และก็บางรูปก็เป็นเทวดาที่มีมิจฉาทิฏฐิ คือนิสัยไม่ดี ติดในเครื่องบวงสรวงติดในลาภสักการะ ก็เลยทำให้ ไม่งามต่อองค์พระธาตุพนมที่เป็นสถาน ยึดเหนี่ยวจิตใจทางพุทธศาสนา ก็เลยบอก ให้มา รักษาการแทนจนสิ้นวัดสาก็คือสิ้นศาสนา แล้วก็ ท่านพ่อก็เลยถามว่าท่าน ว่ากล่าวอย่างนั้นท่านก็ จงทำตามที่ท่าน มีเจตนารมณ์เถิด ทีนี้ผู้เป็นหัวหน้าก็เลยบอกว่า ได้แบ่งหน้าที่กันดังนี้ก็คือหม่อมฉันคือพญาสัตโธนาคราชเจ้าเนี่ย จะรักษาองค์พระธาตุทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนพญาศีลวุฒินาโคกับพญาหิริ วุฒินาโครักษา ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนพญาหิริโอตปปะ คือพญาโอตปปะ แล้วก็พญา พหุสัจจะวุฒินาโคเนี่ยรักษาทางด้าน ทิศตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็พญาจาคะวุฒินาโคกับพญาปัญญาเตชะวุฒินาโคเนี่ย รักษาทางด้าน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อได้แบ่งหน้าที่กันแล้วก็ เลยมีสิ่งหนึ่งที่ท่านพ่อได้ถามว่า ท่านทำไมสามารถเข้า มาประทับทรงเข้ามาประทับทรงร่างเณรได้ พญานาคผู้เป็นประธานก็เล่าว่าการประทับทรงนั้นมีเหตุการณ์นะครับมีประการอยู่สองประการที่สามารถที่จะประทับทรงได้ก็คือหนึ่ง เข้าเพราะมีกรรมเก่าพัวพันมาแต่ชาติปางก่อน หมายความว่าคือชาติก่อนเคยเป็นพี่น้องร่วมท้องเดียวกันในชาติใดชาติหนึ่ง หรือทำบุญร่วมกันมาก็สามารถประทับทรงได้ ส่วนประการที่สองก็คือมีเจตนาเพื่อจะสร้างบุญ สร้างกุศล ในศาสนานี้เพื่อจะได้เกิดเป็นมนุษย์ ผู้สมบูรณ์แบบ แต่ ที่มาประทับทรงร่างสามเณรทรัพย์นี่ก็คือ เป็นประการที่สองก็คือว่ามีเจตนารมณ์เพื่อจะ สร้างบุญสร้างกุศลเพื่อให้ตัวเองได้ไป เกิดเป็นมนุษย์ พญานาคก็กล่าวไปอย่างนั้น แล้วก็ พญานาคนี่ผู้เป็นประธานนี่ก็บอกว่า เป็นผู้มีฤทธิ์มีบารมี มีสัมมาทิฏฐิ ถือว่าเป็นเทพ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่องค์อินทาธิราชเจ้าได้ ส่งมาครับ แล้วก็ท่านพ่อท่านได้ถามไปว่าถ้าอยากจะติดต่อ ท่านนี้จะทำอย่างไร พญา นาคราชผู้เป็นหัวหน้าก็เลยตอบว่าด้วย สภาวะของนาคราชนี่สิ่งที่ต้องอาศัยเป็นสื่อ ปัจจัยที่จะให้ล้ำลึก ถึงได้ก็คือ ใช้น้ำ หนึ่งแก้วที่บริสุทธิ์แล้วก็โรยด้วยดอกมะลิ แล้วก็จุดธูป7 ดอกแล้วก็อัญเชิญอธิษฐาน ซึ่ง ถือว่าเป็น ปัจจัยสำคัญในการอัญเชิญ พญานาคที่มาเฝ้าองค์พระธาตุพนมที่อยากจะ ขอหรืออยากจะบอกกล่าวอะไรเราต้องใช้ น้ำบริสุทธิ์แล้วก็โรยด้วยดอกมะลิ แล้วก็จุดธูป7 ดอก เป็นสื่อในการอัญเชิญเป็นสื่อในการขอ เพราะฉะนั้นเราก็พอที่จะเข้าใจว่าความเป็นมา ของพญานาค ว่าเป็นอย่างไรว่าทำไมถึง อภิทักษ์รักษาองค์พระธาตุพนมแล้วก็ท่านพ่อก็เลยถามไปอีกไปอย่างหนึ่งว่า ท่านจะอยู่ที่ไหน พญานาคผู้เป็นหัวหน้าก็เลยบอกว่าที่อยู่ของข้าพเจ้าก็คือใต้ฐานพระธาตุ เป็นวิมานทิพย์ อยู่ในนั้นโดยเกิดขึ้นโดยบารมีของตัวเองจะอยู่ใต้ฐานพระธาตุ แล้วก็ เวลาที่จะไปพักก็จะไปพักอยู่ที่อื่น แต่เวลาจะกลับมาอีกทีหนึ่งนี่ ทุกวันที่ อัญเชิญนี่ก็จะ มาทางบ่อน้ำพระอินทร์ ใน7 ทิศนั้น ก็คือพูดง่ายๆว่าจะขึ้นทางบ่อน้ำพระอินทร์ ทั้ง7 บ่อที่อยู่ในบริเวณพระธาตุพนมนี้ แล้วก็จะมาลงตรงที่ลานพระธาตุ ถ้ามีพิธีบวงสรวงอัญเชิญต่างๆ เพราะฉะนั้นก็คงจะสรุปนะครับไว้ให้ฟังไว้นะครับให้ฟัง พอเป็นความรู้นะครับผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยนะครับก็เล่าไปตามประวัติ ที่ได้บันทึกมานะครับเพื่อ ให้หายความสงสัยให้เกิดความรู้ แก่ท่านผู้ที่ ชื่นชอบผู้ศึกษาก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณที่ รับชมรับฟังครับผม